สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันค่ะ มาดูกันว่า สิ่งที่เขาปรารถนาเกี่ยวกับคุณนะคะ มีอะไรบ้างนะ แรงปรารถนาสิ่งที่เขาปรารถนา เกี่ยวกับคุณนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆก่อนที่เข้ามา ชมคลิปนี้นะคะ หนึ่งถ้วย คุณรักคนคนนี้ คนที่คุณเข้ามาดูถึงเขาเนี่ย คุณรักเขา แต่คุณก็กลัวเสียใจหรือเปล่า หรือเขาเคยทำให้คุณรู้สึก เจ็บปวดก็ได้นะ Page of Swords พลังงานชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม Eight of Pentacles คุณรักเขา แต่คุณก็เจ็บปวดเพราะเขา เขาคือคนที่ ทำให้เรามีความสุข แล้วก็สามารถทำให้เราเจ็บปวดได้ด้วยเช่นกัน อะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นนักการเมือง เป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการได้นะคะ เกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างประเทศได้นะคะ แล้วก็ มีอีโก้ แต่คุณรักเขาอะที่นกเห็นนะคะ คุณดูจริงจังในความรักครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ดื้อในสายตาคุณ เขาดื้อ แต่คุณก็รักเขาอะไรแบบนั้นนะคะ พลังงานตรงไหม ถ้าตรงเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะว่า เนี่ยสิ่งที่เขาปรารถนาเกี่ยวกับคุณมีอะไรบ้างนะคะ แต่นกรู้สึกว่า คุณและเขารักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณและเขารักกัน เจ็ดถ้วย เขามองว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่น มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะ สิ่งที่เขาปรารถนาเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาปรารถนาที่จะได้ ครอบครองหัวใจคุณ โอ้โห ขึ้นไพ่ The Empress พลังงานแห่งคู่สร้างคู่สมนะคะ The Emperor ขึ้นมานะคะ The Empress ก็มา เขารู้สึกว่าคุณแน่แหละนะคะ คู่ควรกับเขามากที่สุดแล้ว ประมาณนั้น พลังงานชาวธาตุไฟขึ้นมานะคะ เมษสิงห์ธนูนะ สิ่งที่เขาปรารถนา เขาจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะคะให้คุณและเขาเนี่ยได้อยู่เคียงข้างกันให้ได้นะคะเนี่ยโอ้โห อยากจริงจังอยากชัดเจนแล้วนะคะอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะขึ้นไพ่สี่ไม้นะคะพลังงานของ เนื้อคู่ เข้มข้นมาก คุณและเขานะคะ มีพลังงานของความเป็นคู่ขึ้นมาชัดเจนเลยนะ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไง คนคนนี้เหมือนกับว่า เขาจะต้อง กลับมาพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดคุณมี ปัญหามีประเด็นกันไปเนี่ยนะขึ้นไพ่สามดาบเนี่ยเขาจะต้องกลับมายื้อคุณ เขาจะไม่ยอมแพ้ กับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะสิ่งที่เขาปรารถนาคืออยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณและเขาไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเนี่ย นะคนคนนี้แหละคือคนที่จะเข้ามาเป็น ความรักที่ดีงามให้กับคุณนะ เป็นคู่สร้างคู่สมนะคะ เป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณแล้วก็ปกป้องดูแลคุณในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ King of Swords คนคนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า เขาต้องการอะไรในชีวิตเขาจะตอบคำถามตัวเองได้อย่างชัดเจนนะคะคนคนนี้นะ จริงจังนะพลังงานชาวธาตุลม The World นะคะคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณเป็นรักแท้ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะนี่คือสิ่งที่เขาปรารถนา เขาอยากที่จะแบบลงเอยกับคุณนะไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงว่า สิ้นสุดทุกอย่างนะคะ ไม่ขนขวายที่จะหา ผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นอีกแล้วนะคะคุณคือคนที่ใช่ที่สุดที่เขาพร้อมจะแต่งงานด้วยนะคะไพ่ใบนี้นะไพ่ของการแต่งงาน Three of Cups ความรักที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันมากมายเหลือเกินนะคะ เขาไม่อยากให้คุณคิดมากเขาไม่อยากให้คุณกังวลอีกต่อไปนะคะสิ่งใดที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกไม่ดี เหมือนกับเขาอยากกลับมาแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีกว่าเดิม เขาอยากทำให้คุณมีความสุขและก็ความสบายใจ ในความรักครั้งนี้นะคะบางท่านบางคนเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้ว คุณก็จะได้กลับมารักกันอีกนะคะสำหรับคนที่เคยเป็นครอบครัว แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลย นะคะคนคนนี้ คนคนนี้เขาไม่อยากให้คุณกังวลเกี่ยวกับเขา เขาอยากให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขา เขาอยากจะทำให้คุณเห็นว่าเนี่ยเขาปรารถนาดีกับคุณนะ เขาจริงจังกับคุณนะ คือตอนนี้คุณอาจจะยัง ไม่เชื่อเขาหรืออะไรก็ตามนะคะ นกขยับไพ่ก่อนเพราะว่าตรงนู้นมันจะมีแสงสะท้อนตาเพื่อนๆนะคะ คือ เขาจะทำให้คุณเห็นนะว่า เขาจะดูแลคุณได้ เขาจะทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ ไม่ว่าในอดีตคุณจะเคยเสียใจกับความรักมากมายแค่ไหน แต่ต่อไปนี้ค่ะ คุณจะมีแต่ความสุขในเรื่องของความรัก ประมาณนั้นเลยนะ นี่คือสิ่งที่เขาปรารถนาเกี่ยวกับคุณนะคะ ขึ้นไพ่ The Chariot พลังงานของคนไกล พลังงานของคนที่ จริงจังแล้วก็มั่นใจในความรักครั้งนี้มากๆ เขาพร้อมที่จะเดินต่อ ไปข้างหน้ากับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ สิ่งที่เขาปรารถนาเกี่ยวกับคุณ 5ถ้วยนะคะ ถ้าเกิดเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ ผิดหวังใดๆ เขาอยากกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งต่างๆนะคะ เหมือนแบบรู้สึกผิดแล้วนะคะ อยากให้คุณเปิดใจ ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะรักคุณให้ได้มากกว่าที่เคยรัก The Fool การเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณเป็นคนเก่าๆของกันและกันนะคะ นกบอกเลยว่าเขาอยากกลับมาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เขาปรารถนานะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาล อยากจะบอกคุณ หยุดนิ่ง คุณและเขานะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่ จะต้องหยุดนิ่งกันไปเพื่อไป คิดไปทบทวนนะคะ เหตุการณ์สถานการณ์ ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ หรือตอนนี้ถ้าความรักของคุณและเขาหยุดนิ่งไป ไพ่บอกว่าการกลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณจะมีอำนาจ คุณคือผู้ที่ถืออำนาจในความรักครั้งนี้อะ ประมาณนั้นเลยนะคะ คนคนนี้พร้อมที่จะแบบ ปกป้องดูแลคุณ ปกป้องความรักครั้งนี้ ประมาณนั้นเลยนะ เขาน่าจะไปคิดแล้วแหละนะคะว่าการไม่มีคุณเป็นอย่างไรนะคะคุณคือความสุข ของเขาจริงๆถ้าคุณเป็นรักเก่าของกันและกันนะคุณจะได้กลับมานะคะ เดี๋ยวนะ คุณจะได้กลับมาเป็นความรักที่เพรียบพร้อมและก็อุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งหรือคนคนนี้ จะกลับมาพิสูจน์ความรักเพื่อคุณปกป้องหัวใจคุณแล้วคุณจะได้รับความรักแบบที่ไม่เคยได้รับจากคนคนนี้มาก่อนนะคะ อย่างนั้นเลยนะคะพลังงานดีมากเลยอะ ตอนนี้เขาอาจจะกำลัง หาวิธีการนะคะหรือหาข้อมูลเพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิต ของคุณแล้วก็ ทำให้คุณและเขาอะนะปรับจูนกันได้เข้าหากันได้นะคะ ซื่อตรงความชัดเจนนะคะนกมองว่า ความสัมพันธ์นี้ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนหรือเขาไม่ซื่อตรงกับคุณ เขาจะคิดได้เขาจะซื่อตรงกับคุณมากขึ้น หรือเขาอาจจะซื่อสัตย์กับเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นแสดงออกมากขึ้นนะคะ เนี่ย อาจจะเป็นความรักครั้งเก่าของกันและกันก็ได้นะคะความรักครั้งนี้ คุณและเขา จะมีความสุข ในความรักครั้งนี้ มากยิ่งขึ้นคุณอาจจะมีความสุขกับความรัก ครั้งเก่าอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะประมาณนั้นเนาะ ความสุขกำลังจะบังเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาปรารถนาเกี่ยวกับคุณก็คือ อยากจะทำให้ความรักครั้งนี้ดีกว่าเดิมนะคะ อยากให้คุณแบบเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือเขา เหมือนเขาได้ไปเรียนรู้แล้วอะค่ะคนคนนี้เขาได้ไปเรียนรู้แล้วว่า เนี่ยท้ายที่สุดนะคะไม่มีใครที่เขาจะรักได้เท่าคุณ บอกเลยว่าความรักครั้งนี้ถ้ากลับมาคุณเอาอยู่แน่นอนแล้วเขาจะสยบที่คุณ จะซีโรรานะคะหมายถึงเขาจะเกรงใจคุณ เขาพร้อมที่จะปกป้องดูแลหัวใจคุณมากๆนะคะคนคนนี้ มาดูกันอีกนะคะว่า ข้อความ จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ ก็คือนกรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เหมือนเขานั่นแหละนะคะที่ทำร้ายตัวเอง ก็ได้นะคะทำให้ตัวเองรู้สึก ร้อนรนในจิตใจนะคะเหมือนเขารู้แล้วว่าคุณคือ คนที่จะเยียวยาหัวใจเขานะคะคุณคือคู่สร้างคู่สม เมื่อก่อนเขาอาจจะร้ายๆนะ บางท่านบางคนคุณเจอกับคนที่เขาร้ายกับคุณทำให้คุณแบบ เสียใจนะคะดูไม่จริงจังกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ ความทรงจำนะคะ แล้วเมื่อคุณไม่งอเขาเมื่อคุณไม่สนใจเขา เขากลับมารู้ใจตัวเองนะคะว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหน นกมองว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะอาจจะมีอดีตหรือคนที่มีประเด็นกันเข้ามาดูนะคะ ความเข้มแข็ง เขาคนนี้อาจจะกลับเข้ามาในวันที่คุณเข้มแข็งแล้วก็ได้หรือคุณไม่ต้องการเขาแล้วก็ได้นะคะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะมงลงแล้วนะคือคุณก็เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองมีดีในตัวเองเหมือนกันนะคะ อาจจะให้เขาเป็นแค่คนรู้จักของคุณก็ได้นะคะซึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะคะเพื่อนๆของเราเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณยังต้องการเขานะคะ คุณยังรู้สึกอยากจะให้โอกาสเขา ก็ได้เหมือนกันแต่บางคนนะนกมองว่าอาจจะไม่ให้โอกาสคนเก่าแล้วนะคะเพราะคุณรู้สึกว่าเป็นพิษกับคุณมากนะเขาคือน้ำผึ้งอาบยาพิษให้คุณล่ะ นะ คุณอาจจะปิดกั้นเขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพียงแต่ว่า นั่นแหละก็ บางคนเขามาในวันที่ เขาทำให้คุณหลุดมือไปแล้วอะหลุดลอยไปแล้วอะเขาไม่สามารถที่จะ รักษาคุณไว้ได้คุณหลุดมือเขาไปแล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังกลับมาทันนะคะก็ลองดูว่า จะเป็นในลักษณะไหนนะคะคู่ของคุณเนาะ ข้อความจากไพ่อีกนิดนึงเนาะก่อนจะจบคลิปนะคะ สิ่งที่เขาปรารถนาเกี่ยวกับคุณ Knight of Cups รักคุณนะคะ อยากจะมามอบความรักให้กับคุณ เขาจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลับมายื้อคุณให้ได้เขารักคุณอยากมาง้อแล้วแหละ อีโก้นะคะอีโก้ทำอะไรไม่ได้ละ อีโก้ไม่สามารถทำอะไรเขาได้แล้วยังไงเขาก็ต้องติดต่อคุณมานะคะ สองดาบ ไพ่บอกว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเลือกนะ ต้องเลือกต้องตัดสินใจ แต่ยังไงก็ต้องมีการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิสนีย์ The Wheel of Fortune นั่นหมายถึงว่าโชคชะตาของคุณต้องมีการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่การตัดสินใจอยู่ในมือคุณว่า คุณจะเลือกเขาไหมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังมีความรักที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ